บัดกาแฟแบบพูดว่า นี่ไอ้ ประตูไอ้พวกตัวไอ้หมอนี่เด้อ โง่ง่ายร้อยคือให้ จีมันไม่ไปให้ประคานเลย
สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะคะ
ขาดประมาณตีสี่
<laughs> อันนี้เป็นกกหลักวงเดือนนะคะ โซ่ขาดไปเลยแม่แม่ ขาดไปเลยนะคะ
นี่ครับ
โซ่หลุดไปกับเท้าเลย อันนี้โซ่สามหุ่นเนาะ โซ่เท่ากับของน้องโมเมนะคะ เพิ่งผูกได้ปีเดียวเองนะคะ ตรงนี้โซ่ใหม่นะคะ ตั้งแต่ขึ้นบ้านน้องโมเมจ๋านะคะ เดือนพฤษภาปีที่ผ่านมา ขาดไปเลยค่ะวงเดือนตีสี่ ตอนช่วงตีสี่นะคะ มีคนเห็นอยู่ ชาวบ้านก็เห็นนี่แหละก็โทรไปบอก บอกควาญไมค์นะคะ
โอเคเขาโทรมาครับ
นางเราคาดการไว้เนาะว่าเขาหลุดหลุดแล้วก็มากินต้นกล้วยตรงนี้นะคะ ต้นกล้วยที่ ลุงเขียวตัดมากองไว้นี่นะคะ นี่สภาพ สภาพแบบนี้เลย คือเหมือนแบบยืนกินชิวๆยังติดปอกขานะคะ ติดปอกขาด้วยเด้ กินแบบไม่คายเลยนะ สภาพ โอ้โห ขาดสองครั้งแล้วนะคะ สองรอบ รอบแรก รอบแรกอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงเสาถู อันนี้ก็ขาดเหมือนกันค่ะ ขาดไปเลย ไม่ใช่ว่าหลุดนะคะ มัดแน่นอยู่ แต่ว่านางขาดไป น้องเมย์ผู้เห็นเหตุการณ์ สัมภาษณ์น้องเมย์ <laughs> น้องเมย์บอกว่าทำไมไม่เอาหนูไปด้วย โซ่ขนาดเดียวกันนะคะ แต่นางน่าจะแบบแรงเยอะขึ้นเนาะ นางดิ้นอะแม่แม่ เพราะว่าแต่ก่อนเอาวงเดือนเขาชอบ ชอบทำแบบให้โซ่ขาดอย่างนี้แหละ ทำให้มันตึงแล้วก็ขาด มันไม่ใช่โซ่เก่านะคะ
เขายังไงครับเขาคุกคุกเข่าครับ
อืมก็คุกเข่า
ผมเคยเห็นแล้วครับเขาคุกเข่าเลยครับแต่ว่า
นิสัยเขา
โซ่เนี่ยไม่มันไม่ใช่ว่าไม่มาไม่มาตรฐานนะครับซื้อมาใหม่เลยครับลุงเขียวเป็นคนทำครับเขาแบบ
อืม เนาะ ใหม่ๆเลยนะคะตอนขึ้นบ้านใหม่นั่นแหละ
ไม่ใหม่เลยครับ
แล้วก็มายืนกินหญ้าตรงนี้ อ่า กินต้นกล้วยเสร็จ มีหญ้าอยู่สองกองนะคะ หญ้านี้ไม่กินเด้ นี่เดินมากินหญ้านี้
ตอนนี้ไม่
<laughs> ฮะ
ไอ้ไอ้จ้าก็ระเบียบเนี่ยไอ้ก็วงกลมกูนั่นแหละ
บอก
เออ
กินตรงนี้เสร็จไปนู่นต่อ
ไปกินปลาไผ่
ไปป่าไผ่ต่อนะคะ ไปหัก หักต้นไผ่นี่ตรงนี้ อันนี้ขนาดใส่ปลอกขานะคะ นี่คือสาเหตุทำไมถึงใส่ปลอกขานี่แหละค่ะแม่แม่ แต่นางแบบยังค่ำยังคูนอยู่เนาะ ไม่เข้าไปกินสวนของเขา เนี่ยสวนของ ชาวบ้านข้างๆนะคะ นี่เห็นไหม เขียวเลยทั้งนู้นก็อ้อยทั้งนี้ก็หญ้า ถ้าเข้าไปกินของเขานี่ เราต้องหาคะแนนค่าเสียหายให้เขาอีกนะคะแม่แม่คะ อันนี้ยังเป็นความโชคดีของของเราค่ะ คือขาดไปเลยนะ โซ่ติดอยู่ที่ขาแม่วงเดือนนะคะ
ไปไปไปดูได้ครับไปดูได้
ใส่อ่าสเกิลบอกเขาเรียกว่าสเกิลสเกิลเลด ตัวยูตัวยูสองตัวนะคะ ก็ขาดติดไปเลยไปกับขา แต่ว่าควาญไมค์ใส่ปลอกขาอยู่นะคะ เมื่อวานนี้
ยังไงใส่คอมริโนเออ
เพราะว่าปอกขาเมื่อวานปอกขาเราขาดตัว เอส เนาะ เมื่อวานโกนตัว เอส ก็หักนะคะ อันนี้ตัว ยู ก็ติดไปเลยทั้งโซ่โซ่อ่ากกหลักนี่แหละค่ะ ก็ยังว่านางเอาแรงมาจากไหน โซ่เอาไม่อยู่แล้วนะคะต้องเพิ่มขนาดความหนาของโซ่ละ เขากินเยอะเนาะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้นะคะ นางดิ้นนางน่าจะแบบโอ้ความสามารถ ถ้าว่าโซ่เก่าก็จะไม่ว่าอะไรเลยนะคะโซ่ใหม่เลยนะแค่ปีเดียวเองนะคะระยะการใช้งาน แต่โซ่ที่ผูกไว้ตรงป่าไผ่อันนั้นโอ้แข็งแรงอันนั้นนานแล้วแหละเนาะ
ฮะดูบางทีมาตรฐานกู
โซ่ โซ่อันนั้นอ่าติดมากับวงเดือนตั้งแต่ควานไม้มาเลี้ยงใหม่ๆนะคะนี่ก็สี่ปีนี้แล้วโซ่นั้นแข็งแรงมาก
คือว่ามาเอาเอาเขาไม่ได้มาซื้อให้เลยคือว่าเขามีปุ๊บเราเอามาดัดแปลง
อืม ดัดแปลง ดัดแปลงเอานะคะตั้งแต่วงเดือนไม่มีลงช้างนะคะไปผูกที่วัดป่าผูกตรงไหนก็ไม่เคยหลุดไม่เคยขาดนะคะไอโซ่ตัวนั้น ที่มันมาตรฐานเนาะแม่แม่ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ผูกมาปีนึงแล้วไม่เคยขาดเนาะเพิ่งมาขาดเมื่อคืนนะคะช่วงตีสี่ ขาดแล้วก็ยืนกินหญ้าแบบชิวๆ
แล้วพวกให้หุ่นหุ่นกล้อยเอาเนอะ
ก็ควานไม้มานะคะพอเขาโทรไปก็ควานไม้มาก่อน ก็ยังยืนกินชิวอยู่บ่
โปตาคุยสายฟ้าอ่า
<laughs> เออ
คุยก็ตอบ
ก็ฉันหิวใช่ไหม
ฉันหิว
เขาหิว ช่วงนี้นางเปราะบางด้วยเนาะแม่แม่ ดูหลักฐาน ยังดีที่ติดปลอกขาแต่วันนั้นที่หลุดนี่รอบรอบแรกที่หลุดอ่าตอนอยู่เสาถูนั้น ไม่มีโซ่เลยนะคะปลอกขาก็ไม่มีแต่นางเดินมากินหญ้าคุณลุงถ่ายหลักฐานไว้อยู่นะคะเดินมาเข้ามาในโรงช้างแบบกินหญ้าชิวๆเลยอันนี้ยังติดปลอกขาอยู่นะคะโซ่ก็ยังติดอยู่ เราต้องหาโซ่โซ่มาใส่ที่กกหลัก
อาจารย์นะ ไทย
ไอ้กระแปะปูดไหม <laughs> ไอ้กระแปะปูด <laughs> ไอ้กระแปะก็เลยว่าอยากหูจี
เนี่ยมันบักกะแปะที่ฮูดกลองฮูดเหรอ
<laughs> บอกเมนอาเจียกระแปะตรงนะบอกว่านะเอาไอ้กูกระแปะละไว้
เฮ้ ก็กกลักสำอาที่กกลักที่ว่า บาบุญอาจจะเป็นมอนี่เหรอ
ตรงนี้ยังแฉะอยู่เลยแม่แม่ฝนตกเมื่อวานเมื่อคืนฝนกระหน่ำลงมาอีกแล้ว วงเดือน ทำวีรกรรมอะไรไว้เธอทำยังไงก่อนอ่ะสวัสดีค่ะสวยๆ สวยๆค่ะ โอ้ยเนาะ อ่ะถอยเร็วถอย ถอยมา สาวป่าไผ่ โซ่ติดขามาด้วยเลยนะคะแม่วงเดือนนี่โอ้ อะไรจะแรงเยอะแท้ ดึงจนโซ่โซ่ขาดไปเลย พลังแบบ พลังเยอะ <laughs> ยังโชคดีที่แบบไม่ไม่ไปไหนไกลนะคะอยู่แค่บริเวณโรงช้างป่าไผ่อย่างเงี้ยค่ะแม่วงเดือน ยังค่ำยังคูนอยู่เนาะไม่กล้าหนีไปไกล กลัวหนีไปแล้วไม่มีอะไรกินใช่ไหมวงเดือนปกตินางไม่อยู่หรอกแม่แม่เขาไปเลยแหละ เฮ้ยเนาะ ทีแรกว่าเอ๊ะควานไม้ผูกไม่ดีหรือเปล่าที่จริงไม่ใช่นะคะ ขาดออกเลยแหละโซ่ หลักฐานคาเท้า <laughs> ที่แรกน้องควานว่าจะไลฟ์สดกลัวสัญญาณนั้นไม่ดีนะคะมันคึ้มๆก็เลยถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้แม่ๆดูดีกว่าค่ะแม่ๆวีรกรรมของวงเดือนครั้งที่สองแล้วครั้งนี้ก็ใจอ่าเขาใจหยามแล้วเรียบะนี่ เขาก็จะพยายามทำให้โซ่ขาดอีกนะแม่แม่ แม่วงเดือน วิธีของเขา เขาจะดื้อเขาจะดิ้นแล้วเขาก็จะคุกเข่าให้โซ่มันตึงค่ะแล้วนางก็จะใช้แรงของนางนี่แหละ เอ้ยเนาะ หน้าตรงหน้าตา น่าจะไม่มีครั้งที่สามนะคะ วงเดือนนี่เดี๋ยวจะโดนตีแล้ววงเดือนนี่เนาะแม่แม่ใช่ไหมคะ